ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการในช่วง Futures Today ค่ะ
ค่ะก็สำหรับในช่วงนี้นะคะจะเป็นการสัมภาษณ์นักวิเคราะห์นะคะเกี่ยวกับทิศทางการลงทุนใน Gold Futures นะคะรวมไปถึงทิศทางการลงทุนของ เซ็ต ห้าสิบ Futures ด้วยนะคะว่าสำหรับนักลงทุนที่ได้เข้ามาลงทุนในสองกลุ่มนี้นะคะต้องอลงทุนอย่างไรกันบ้างนะคะนอกจากนี้ค่ะก็สำหรับเรื่องของราคาทองคำโคเม็กซ์นะคะก็ได้มีการปรับตัวลงไป แปดจุดสี่ เหรียญด้วยกันนะคะเพราะว่ามีแรงขายทำกำไรออกมานะคะส่วนกองทุนของ เอส พี ดี อาร์ ก็มีการเทขายทองออกมา สามจุดสาม ตันด้วยกันค่ะโดยที่มีการรายงานของสัญญาทองคำโคเม็กซ์นะคะที่ส่งมอบเดือนธันวาคมก็มีการปรับตัวลง แปดจุดสี่ ดอลลาร์หรือ หก ศูนย์จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสามจุด ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะเรามาฟังน้องวิเคราะห์กันนะคะสำหรับคำแนะนำในการลงทุนค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในสายกับคุณพรรณงาม อารยวุฒิค่ะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์สจำกัดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณพรรณงามคะอยากให้รายงานเกี่ยวกับภาพรวมของทิศทางในตลาดทองคำต่างประเทศค่ะ
ค่ะ เมื่อคืนวันศุกร์นะคะ ราคาทองคำก็ปิดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้าจุดเจ็ดห้า นะคะ เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ราคาปิดก็ปรับลดลงไป สามจุดสามสี่ เหรียญนะคะ อันนี้ก็มีแรงขายทำกำไรออกมานะคะ หลังจากที่ราคาปรับเพิ่มขึ้นแรงนะคะ ในวันก่อนนะคะ แต่ว่าเราก็ยังมองว่ามีโอกาสที่จะ ปรับเพิ่มขึ้นได้นะคะ โดยปัจจัยบวกก็คือค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงมานะคะ จากการคาดการณ์ว่าเฟดจะคงมาตรการ คิว อี ต่อไปนะคะ รวมถึงผลกระทบจาก government shutdown ด้วยนะคะ ก็ทำให้เงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลง แล้วก็เป็นปัจจัยที่สนับสนุนราคาทองคำ ส่วนในสัปดาห์นี้นะคะ นักลงทุนก็จะติดตามการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะคะ ที่ในช่วง government shutdown เนี่ยไม่ได้มีการประกาศนะคะ โดยเฉพาะตัวเลขการจ้างงานนอก ขอโทษค่ะ การจ้างงานนอกภาคเกษตรนะคะ ที่จะประกาศในวันอังคารนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆนะคะ อย่างวันพุธก็จะมีสต็อกน้ำมันนะคะ และวันพฤหัสจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ แล้วก็ยอดขายบ้านใหม่นะคะ แล้วก็วันศุกร์ก็มียอดสั่งซื้อสินค้าคงทน แล้วก็ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค ซึ่งในสัปดาห์นี้เนี่ยจะมี ตัวเลข ตัวเลขพวกนี้นะคะ ที่จะประกาศเนี่ยจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดผลกระทบกับราคาทองคำแล้วก็ทำให้ราคามีความผันผวนได้นะคะ แต่ในช่วงนี้เราก็มองว่าราคาน่าจะสร้างฐานนะคะ อยู่ก่อนนะคะ ก่อนที่จะปรับตัวขึ้นต่อไป โดยภาพทางเทคนิคเนี่ยตอนนี้ราคาสามารถที่จะทะลุเส้น downtrend line ขึ้นมาได้แล้ว เพราะฉะนั้นแนวโน้มก็เป็น bullish นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อ แต่ในช่วงสั้นๆเนี่ยก็อาจจะมีการอ่อนตัวลงมาบ้างนะคะ จากแรงขายทำกำไร ในสัปดาห์นี้นะคะเรามองกรอบความเคลื่อนไหวระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ นะคะโดยมีแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ส่วนแนวรับมีที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบ หนึ่งพันสามร้อย แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะส่วนแนวแนวรับแนวต้านระหว่างวันเนี่ย วันนี้ก็มีแนวรับที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อย นะคะส่วนแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด นะคะอันนี้ก็แนะนำให้ trading long เมื่อราคาอ่อนตัวนะคะส่วนแนวรับสำหรับทองคำแท่งนะคะ แนวรับแรกก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบ นะคะแล้วก็ถัดมา หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย ยี่สิบ นะคะส่วน Gold Future แนวรับแรก หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบ นะคะแล้วก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบ ส่วนแนวต้านวันนี้นะคะสำหรับทองคำแท่งหนึ่งก็คือ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ นะคะแล้วก็ถัดมา หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นะคะส่วน Gold Future หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบ แล้วก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะคะ
อืมค่ะ
ส่วน ราคาทองคำนะคะที่
ค่ะก็ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะสำหรับการลงทุนใน Gold Futures ค่ะ
ค่ะก็คือใน Gold Future นะคะเราก็ให้ trading long นะคะเมื่อเมื่อราคาอ่อนตัวค่ะ
อืมเมื่อราคาอ่อนตัวนะคะแล้วสำหรับกลยุทธ์การลงทุนในทองคำบ้านเราค่ะ
สำหรับทองคำแท่งก็เช่นเดียวกันนะคะก็คือ ให้ trading ก็คือรอซื้อนะคะเมื่อราคาอ่อนตัวใกล้แนวรับนะคะบริเวณแนวรับ หนึ่งพันสามร้อยสิบ หนึ่งพันสามร้อย นะคะเรามองว่าถ้าหากว่าสร้างฐานบริเวณนี้ได้นะคะโอกาสที่จะขึ้นต่อเนี่ยมีค่อนข้างมากนะคะ
อืม
แล้วก็ไปทำกำไรที่บริเวณแนวต้านหลักๆนะคะ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ นะคะถ้าดูเป็นช่วงสัปดาห์นะคะ
อืมค่ะก็สำหรับกลยุทธ์การลงขออภัยค่ะสำหรับปัจจัยต้องติดตามเกี่ยวกับการลงทุนในทองคำภายในประเทศค่ะคุณพรรณงามมีอะไรจะเสนอแนะบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็ <coughs> สำหรับประเด็นที่เกี่ยวกับในในบ้านเรานะคะ ก็มีเกี่ยวกับในเรื่องของค่าเงินบาทนะคะเราก็ติดตามดูแนวโน้มค่าเงินบาทซึ่งตอนนี้ก็ทรงตัวอยู่ที่บริเวณ สามสิบเอ็ด บาทนะคะบวกลบถ้า ตอนนี้ ก็ยังดูว่าค่าค่าเงินค่าเงินบาทเนี่ยมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงมาได้นะคะประเด็นก็อาจจะเป็นในเรื่องของปัจจัยทางการเมืองที่ที่เข้ามากระทบนะคะในช่วงแต่คาดว่าก็ไม่ไม่น่าจะอ่อนลงมากนักนะคะเพราะว่า เงิน ยู เอส ดอลลาร์ก็ยังอ่อนค่าลงนะคะก็ยังเป็นปัจจัยที่จะทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่าขึ้นมาได้นะคะก็ยังดูว่าปัจจัยบวกปัจจัยลบนะคะที่มีผลต่อค่าเงินเนี่ยอันไหนจะแรงกว่ากันนะคะภายนอกประเทศก็คือเรื่องของค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงนะคะจะกดดันให้เงินบาทแข็งค่าส่วนในประเทศก็คือในเรื่องของประเด็นการเมืองที่ดูจะมีความร้อนแรงมากขึ้นนะคะ
อืมค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณพรรณงามมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ก็สำหรับเรื่องของอาการสรุปเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวนะคะของทิศทางในราคาทองต่างประเทศนะคะ ก็วันศุกร์ก็ปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้าจุดเจ็ดห้า นะคะ ก็ในระหว่างวันมีการเคลื่อนไหวที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า นะคะ โดยปิด สามจุดสามสี่ เหรียญค่ะ โดยมีแรงขายทำกำไรนะคะ หลังจากที่ราคามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแรงนะคะสำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะ ก็ถ้าเป็นประเมินในด้านของแนวต้านนะคะที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ค่ะ แล้วก็แนวต้านถัดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ส่วนแนวรับนะคะประเมินไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบ ค่ะ แนวรับถัดไปที่ หนึ่งพันสามร้อย และแนวรับสุดท้ายนะคะ ก็ประเมินไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ค่ะ โดยถ้าเป็นทองคำแท่งนะคะสำหรับการลงทุนนะคะ ก็ให้แนวรับไว้ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบ บาทค่ะ แล้วก็แนวรับถัดไปที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ส่วนแนวต้านนะคะสำหรับการลงทุนในทองคำแท่ง ก็ประเมินแนวต้านที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แล้วก็แนวต้านถัดไปที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทค่ะ